เลยนะคะ ตอนนี้ก็พาชมสวนอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ้า เสียงเฮาบ่บ่บ่ไปมันบ่ไปบ่มาเลยว่ะ บ่ได้ บ่ได้เสียง อืม บ่ได้ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ คุณย่า <laughs> อยู่อีสานนู่น ลูกนัดลูกอีสานมาซ่านนึกว่าอยู่กรุงเทพนะนี่ นึกว่าดูสบายไปแปดอย่างจะวิ่งไปหาน้องนัดมาซ่าน
สิว่าเองบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ที่แวะเข้ามาอ่า ชมนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ ยี่สิบ ล้านดวงใจ หนึ่งร้อย ล้านไลค์นะคะ ที่มาให้กำลังใจประตู ปิดไปแล้ว ปิดไปเลย เพราะมันเป็นนั่น นิ้วเดียวกัน นิ้วเดียวกัน มันเป็น บ่เป็น เออโอเค ขอบคุณนะคะ สามสิบเอ็ด ล้านไลค์จิ๋วเจ้าสามสิบเอ็ด ล้านไลค์นะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อ๋อไปเลยสะ ขอบคุณนะคะฮาจิปาวาจิซื้อ ดงดงทองฟาร์ม คุณเขาดีดีเดียวนะไลน์ได้ เขาลงมันนะ ของเขาบอกเป็นตาคุณดงทองฟาร์มบอกสวัสดีได้ไหม ตัวว่าเลยเด้ออ่ะ สวัสดีค่ะ คุณดงทองฟาร์มนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอามันจบเสียงนี้เอาจบแป๊บเดียวนะ สี่สิบสี่แล้วว้าว
สวัสดีนะคะ ดงทองฟาร์มที่มาให้กำลังใจกับสามสาว ไทยบ้านโคกนะคะ ตอนนี้ ให้ดูชมสวนต้นต้นดอกแคเนาะ ต้นดอกแคนะคะ ขอบคุณมากค่ะห้าสิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ตอนนี้พามาชมสวนพริกดีกว่าเนาะ สวนพริก
คุณย่าก็ให้ เบาๆคุณย่าก็ให้เหมือนให้ดอกไม้ดอกกุหลาบมาสามดอกนะคะขอบคุณมาก
สวนพริกนะคะ สวนพริก เมื่อวานนี้ก็ชมไปแล้วเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้สดๆเลยให้ดู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณดงฟาร์มที่กดหัวใจรัวๆมาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ
อะไรมาแล้วลูกชายก็ ลูกชายก็วัวชนซะเหลือเกินลูกชาย
ขอบคุณป้าแจ๋วสตอรี่ที่กดมาให้กำลังใจนะคะ
ลูกชายเห็นธรรมดา ลูกชาย
มีอะไรก็แนะนำเราได้นะคะ
แรงมากเลย
สามสาวในบ้านโคกก็จะพาชมสวนนะคะส่วนมากก็ปลูก ผักผลไม้นะคะ ปลูกไว้กินนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ พริกนี่เราก็ปลูกเองนะคะนี่พริกเขาเรียกว่าพริกดอก
นะคะ
ลูกมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ เยอะนะคะ
ให้ใครไปไปไปดอกนะ
อ้าวเด็กๆเด็กๆมาแล้วนี่ เด็กๆมาแล้วนี่ เด็กเจ้าของช่องนะคะซีตัส
สวัสดีค่ะ
ซีตัสสวัสดีครับซีตัส <laughs> เจอของซีตัส <laughs> ดีใจดีใจดีใจเด็กๆดีใจ
ดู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 
<laughs> ทักทายเลยดีเด็กดีใจนะอารมณ์ดีนะคะวิ่งเล่นทั้งวันเลยวันนี้เด็กๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะแปดสิบสามล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวที่บ้านโคกนะคะขอบคุณคุณ ดงทองฟาร์มนะคะ ที่มาทักทายกันนะคะมาให้กำลังใจนะคะ พูดค่อยไม่ค่อยเป็นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะสี่สิบเอ็ดล้านดวงใจให้มาชม ตัวนี้ตรงนี้ดีกว่า
วันนี้ว่าจะทำวันนี้ว่าจะทำคลิป
มะเขือเนาะ
แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลย
ต้นมะเขือนะคะขอบคุณมากนะคะ
มาสวนก่อน
ไว้ ที่ตั้งอาจจะไม่นั้นแดด
ก็เอาเอาเอาทำ
แดดกำลัง
อะไรก่อนวันนี้แหละ
พอดีเลยนะคะ ห้าโมงเช้านะคะ แดดร่มลมตกอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ
ได้
บ้านเราสวยร่มรื่นนะคะมีทั้งต้นขนุนเนาะต้นขนุน ต้นมะเขืออันนี้มะเขือสีม่วงยาวนะคะ สีม่วงยาวมะเขือขาว
วันนี้ก็จะ
มะเขือเปราะ
มีเวลาวันนี้ก็จะ
ปลูกหมดทุกอันเลยนะคะ
ก็น่าจะ
ขอบคุณมากนะคะสามสิบห้าล้านดวงใจ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวบ้านโคกนะคะขอบคุณมากๆนะคะเลิฟเลยนะคะ
นะคะที่มาให้กำลังใจ ทำไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆไป
บรรยากาศดีพืชผักปลูกสวนครัวนะคะ
นะคะ
ลมพัดเย็นนะคะ
สนุกนะคะ
สบายสบายนะคะอากาศในช่วงนี้นะคะ ยืน <laughs> มีต้นมะม่วง
ตอนแรกๆก็ทำไม่เป็น
เดี๋ยวจะให้ดูต้นมะม่วงก่อน มะม่วงปีนี้
ย่า ไม่เป็น
ไม่ออก ไม่ออกลูกเลย เป็นพันใบนะคะ วันนี้ ปีนี้
เพราะว่าอย่างนิ่งๆอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ออกดอกออกผลนะคะ นั่นก็ต้นมะเฟืองนะคะ
เอาป้าก็บอกว่า
เป็นเต็มต้น อันนี้เราก็เอาไปทำเป็น
ลองทำดูนะคะก็ลอง
อ่า น้ำหมักเนาะ น้ำหมัก น้ำหมักทำปุ๋ย นะคะ ทำน้ำหมักไว้ล้างถ้วยล้างจานนะคะ เป็น สิ่งที่ทำจากธรรมชาตินะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ต้นมะเขือนะคะ
ให้กำลังใจก็อยู่นะคะ
ให้นั่งก่อนนะคะ จอดนิดนึงนะครับ
ที่บ้านสวนก็ประมาณนี้
ขอบคุณมากนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนิดนึงก่อน ต้นมะเขือนะคะ
ไปไกลไม่ได้วันนี้นะคะเพราะว่า
ขอบคุณมากนะคะ สี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวบ้านโคกนะคะขอบคุณมากนะคะ
แบตจะหมดนะคะ ได้แค่นี้นะคะวันนี้
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่กับป้าติ๋วนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา ให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ มีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะคะ เราก็ <laughs> มือใหม่หัดขับเหมือนกันนะคะ ปลูกผักสวนครัวนี่ก็ปลูกอะไรที่ ธรรมดาเก็บกินได้เนาะ ดอกแค มะเขือ
มากเลยนะคะ
พริกนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้
ก็ติดไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะ
ทานนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังแรงใจที่มาให้แวะมาทักทาย แล้วก็มากดไลค์กด ซับสไครบ์ มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
เมื่อกี้ไปดูแล้ว
แวะมาทักทายนะคะ เล็กๆน้อยๆก็มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ
อยู่ไหมจะมีเวลาให้ตัวเองอยู่
ขอบคุณมากนะคะสี่สิบสี่ ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากเลย
โอเคนะคุณย่าคุณย่าทำนะโอเคเลยนะคะ
<laughs> ว่าจะพาไปดูให้ไปดูเด็กๆกำลังเล่นกันซนกันเลย จะไปให้ไปดูเด็กๆบ่เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกๆคนเด้อนะครับ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ บรรยากาศดีๆ สดชื่นแจ่มใส
ทำปก เราทำแล้วน่ะ
นะคะสดชื่นแจ่มใส
เวลาเข้าไป ดู
ใต้ร่มไม้ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่น
เจ๊พรนะคะขอบคุณนะคะ
ดีมากเลยนะคะ ร่มรื่น
ที่แวะมาให้กำลังใจป้าติ๋วนะคะขอบคุณมากนะคะ
สดชื่นแจ่มใสนะคะ มันก็จะเข้าปีนี้ฤดูหนาวน้อยมากเนาะ
ขอบคุณนะคะเจ๊พรก็
ก็เลยทำให้
ขายของ
อากาศอาจจะเป็นเหมือนจะร้อนแล้งๆยังไงไม่รู้ เหมือนว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าจะปีนี้จะแล้งหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่า
กล้องไว้
ปกติฝนก็ต้องมีนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมีฝนมีอะไรเลยนะคะ
มาแล้ว เราปวดมาแล้ว ไปเอาน้ำมาจากไหนคะคุณไม่เอาเปียกเปียกหมดเลย
ขอบคุณมากนะคะ สามสิบสาม ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ
เปียกยายอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
จริงๆวันนี้มาแค่ตัวเล็ก
ขอบคุณนะคะแวะมาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
นั่งแบบนั่งยองๆนั่งธรรมดานี่ไม่ได้เลยนะ เขาชอบกอดชอบชอบไปข้างหลังในกอดคอ
ให้ดูมะมะเขืออะไรนะ มะเขือสีม่วง
นั่งธรรมดานี่นั่งแบบ
มะเขือสีม่วง
จะนั่ง อยู่ต้นไม้อย่างนี้นะ นั่ง
มะเขือสีม่วง
ต้นไม้ไม่ได้นะ
อ่ามะเขือสีม่วงยาวๆนะคะ
นั่งอย่างนั้นนั่งอย่างนั้นเขาก็จะมากอดคอ
มะเขือสีม่วง
ข้างกอดคอนะ
อันนี้มะเขือขาว
นอน
มะเขือขาว
นอนมาก
<laughs> มองเห็นไหมเนาะ มะเขือขาวมันมีหนึ่งลูก เพิ่งมาปลูกนะคะ แต่ว่า
เด็กอารมณ์ไม่ดีนะคะ
โอ้ สุดยอดนะคะ มันออกดอกออกผล
เด็กไม่ชอบทานอาหาร
ทำให้เราได้รับทานแล้วนะคะ หลายครั้งแล้วเก็บไปทานได้หลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังไม่พอเก็บนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ
เราก็กลัวเขาเป็นโน่นนี่นั่นเนาะเราก็ไม่อยากจะให้
ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ
เรากลัว อาหารที่เราให้
ขอบคุณมากนะคะยี่สิบห้า
เรา
ล้านดวงใจ
ก็ได้ ดูคัดสรรดีๆเราก็กินได้
ให้แสงไฟเข้าตาไหมเนี่ย ไม่เข้าเนาะ พอดีนะคะ
ขออนุญาตนิดนึง
บรรยากาศดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยี่สิบห้า ล้านดวงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ บายบาย ขอบคุณมากนะคะ คุณดงทอง ฟาร์มนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ส่งหัวใจรัวๆนะคะ หัวใจกอด มาให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ มีโอกาสก็ คงได้ไปแวะทักทายเหมือนกันเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ป้าแจ๋วสตอรี่ดงทองฟาร์ม
แก้ว
อ๋อ ค่ะโบกมือบายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คุณดงทองฟาร์มนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เลิฟเลิฟเลยนะคะ
พอแล้วบอกค่ะดาวแม่ของคุยเรื่อง เดี๋ยว ตามทางให้บ้านคู่บนอยู่แต่พี่เสียงตามทางคู่อยู่แต่พี่มด
กูก็ว่าดาว สวย ขอบคุณมากนะคะ สิบเอ็ดล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจ โอ้ เก้าแล้วเนาะ เก้าล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะขอบคุณมากนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาในช่องนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ชมบรรยากาศนะคะชมบรรยากาศเนาะร่มรื่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ป้าแจ๋วสตอรี่ดงทองฟาร์ม ที่มาเป็นกำลังใจให้กับป้าแจ๋วนะคะ ขอบคุณ สิบเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจกับ สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆเขียวๆร่มรื่นอากาศบริสุทธิ์ไปก่อนนะคะ บรรยากาศดีๆต้นขนุนต้นขนุนนี่ก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะหลายต้น แต่ละพันธุ์นี้จำชื่อไม่ได้เลยต้นขนุนนี่ มีมีทั้ง ข้างในเป็นลูกสีเนื้อสีแดงสีเหลืองเนาะ
เมื่อเช้าเอาเรื่องของหวยไปจอดไว้
แต่จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
เอาเรื่องของ
นะคะ
หวยไปจอดไว้
ปลูกเยอะมันออกลูกเยอะเราก็เอาทำไปถวายพระ
เอาเครื่องของหวยไปให้ป้าตูแล้วเอาเครื่องนี้มา
ทำไปใส่บาตรนะคะทำไปใส่บาตรถวายพระ
มัน
นะคะ ทุกวันพระนะคะ
มันจะต้องเอาเอาสองเครื่องน่ะ
วันไม่พระก็ไปใส่บาตรทุกวันเกือบจะทุกวันนะคะ
มา มาดูเพราะเครื่องนี้ต้องต้อง
ที่บ้านมีโอกาสจะเอาผลผลิต
ต้องดูว่าถ้าเขาทำยังไงเครื่องหนึ่งต้องทำตามเขาทำยังไงเราถึงจะเข้าใจ
ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะไปใส่บาตร
ถ้าเรามาปุ๊บไม่เข้าใจ
อ่าขอบคุณมากนะคะหกล้านดวงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวที่บ้านโคกนะคะ
ไม่เข้าใจเรา ดูต้องสองเครื่องเลยนะต้องมานะอ๋อ
ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายกันนะคะมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เลยนะคะพูดไปอาจจะ
แล้วก็ทำตาม เรา เราทำได้ แต่ถ้า
เฮ้เราอาจจะความรู้อาจจะไม่ไม่ถูกต้องก็แนะนำเราได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ถ้างั้นเราก็จดว่าขั้นตอนที่หนึ่งเขาทำยังไงถ้าเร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 าดูแล้วเราก็จดไปด้วย
อืม ขอบคุณนะคะสิบเอ็ดล้านดวงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับ
อ่า
สามสาวไทยบ้านโคกนะคะขอบคุณมากนะคะ
เราไม่ได้หรอก อาจารย์ตูนะ
ตอนนี้ให้ชมอากาศเย็นๆสบายเนาะ
ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าไปแล้วจะจะจดจดหมดตรงนี้เขาพูดหรือเปล่านะตรงนี้นะ
บ้านสวนของเรานี่เย็นสบายนะคะอากาศลมสังเกตใบไม้ปลิว
เข้าไปตรงนี้นะเข้าไปตรงนี้นะกับขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามอย่างนี้นะคะ
ลมพัดเบาๆนะคะ สบายสบายนะคะ
พอขึ้นมาก็มาขั้น
สบายใจไทยแลนด์นะคะ
แรก แรกก็มีปัญหาแบบที่ตูนี่แหละ
ขอบคุณมากนะคะที่มากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะครับ
แล้วมีปัญหาแบบประตูตูไม่จะไลฟ์ใช่ไหม ไม่ไม่รู้จะกดอะไรตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ครูก็คงจะ
เป็นเหมือนกันเหรอคะของ
ได้ผ่อนเครื่องก่อนเนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะกี่โมงแล้วนี่ห้าโมงเนาะ
งั้นก็เป็นที่ระบบเขาแล้วล่ะ แต่ยังงงว่าเอ๊ะ
ห้าโมงนะคะขอบคุณหกล้านดวงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับสาวสาว
เช้าไม่มีใครเข้ามามาไลฟ์ประตูตู
สามสาวไทยบ้านโคกนะคะแวะมาทักทายกันนะคะ
เช้า ทำไมไม่มีใครเข้ามาไลฟ์
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ
ไม่มีคนหลงมาเลย แต่ก่อนก็ยังมีใครหลงเลยว่าหลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครหลงเข้ามา
สี่ล้านดวงใจนะคะ
ใน
ขอบคุณมากนะคะ
ไลฟ์ ไม่มีใครหลง
ขอบคุณที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ
บางทีคน อาจจะรู้ว่ามีกี่คน
มีอะไรก็มาเข้าชมมา
อย่างของป้า
เยี่ยมมาเยียนกันนะคะ
ก็เอา มาเราก็นับได้ว่า
เรามีโอกาสเราก็จะไปแวะทักทายให้กำลังใจเช่นกันและกันนะคะ
มาปั๊บ ก็นับอยู่ของเรา
โอ้
ครบแล้วทำไม
อากาศกำลังดีเนาะเป็นยังไงนะคะ
มันหายไป เออ
ขออนุญาตหยุด stream ก่อนนะคะ อากาศ มันเริ่มร้อนเนาะ ขอ
ก็เลยสงสัย
หยุด stream ลงสักหน่อยจะได้อ่าเครื่องจะไม่ร้อนเกินไปนะคะขอบคุณมากนะคะทุกแรงใจค่ะคุณดวงทองคุณป้าแจ๋ว
ขึ้นมาก็เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้นะจะมีปัญหาเรื่องไลฟ์ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากนะคะ
มีคนอย่างนี้ใช่ไหม